สวัสดีครับ พี่ๆ น้องๆ พ่อๆ แม่ๆ นะครับ สุผู้สุคนนะครับ มื้อนี้นะครับ ช่องเมษาลำซิ่งก็มาพ้อท่านคือเก่านะครับ ช่องเมษาลำซิ่ง มื้อนี้สิพาไปท่านไปหาแม่ๆ นะครับ หาแม่ๆ นะครับ ครอบครัวของน้องเมษาลำซิ่งนะครับ เนี่ยเบิ่งนะครับ ซากุระแห่งแดนใต้นะครับ สวยงามหลายนะครับ เนี่ยเบิ่งนะครับ พี่ๆ น้องๆ นะครับ งามหลายนะครับ อยู่ทางปางซีวิวของเฮานะครับ จังหวัดภูเก็ตนะครับ ซากุระแห่งแดนใต้นะครับ งามหลายนะครับ พ่อๆ แม่ๆ นะครับ อยากให้ท่านมาชมมาเบิ่งนะครับ กำลังเบ่งบานเลยนะครับ นี่นะครับ งามแฮงนะครับ แม่ๆ นะครับ งามหลายนะครับ นี่นะครับ คุณแม่มะลิของเฮานะครับ จ๊ะเอ๋ คุณแม่มะลิ สวัสดีค่ะ นี่นะครับ คือคุณแม่มะลิของเฮานะครับ อายุ 42 ปีนะครับ คุณแม่ตัวใหญ่ใจดีของเฮานะครับ ครอบครัวของน้องเมษาลำซิ่งนะครับ อยู่ทั้งพี้ก็สวัสดีค่ะ คุณแม่เจ้าคุณ นี่นะครับ คุณแม่เจ้าคุณของเฮานะครับ สาวงามนะครับ คุณแม่เจ้าคุณของเฮานะครับ อายุก็ 40 ปีแล้วนะครับ คุณแม่เจ้าคุณนะครับ สิพาท่านไปหาน้องน้อยนะครับ น้องเมษาลำซิ่งนะครับ มืดแน่นะครับ เพราะว่าน้องอยู่ในฮ่มนะครับ <laughs> อยู่ในฮ่มก็เลยมืดนะครับ นี่นะครับ น้องเมษาลำซิ่งนะครับ สวัสดีค่ะ เมษา สวัสดีค่ะ เบิ่ง เบิ่ง <laughs> มาทักทายพ่อ น้องเมษาลำซิ่งนะครับ น้องเล็กของเรานะครับ อายุ 8 ปีนะครับ น้องเมษาลำซิ่งนะครับ นี่นะครับ น้องเมษาลำซิ่งนะครับ ครับ สิพาท่านมาชมอีกคุณแม่หนึ่งนะครับ มาหาคุณแม่ตะวันของเฮานะครับ คุณแม่ตะวันของเฮาอยู่ทางพี้นะครับ นี่แหละครับ มื้อนี้ลูกควานของเฮาก็สินำผลไม้ส่วนแบ่งของแม่ตะวันมาให้คุณแม่ตะวันของเฮาได้อยู่ได้กินนะครับ เมื่อคืนนะครับ คืนวันที่ 7 นะครับ 7 สิงหาคมนะครับ พ่อควานแม่ควานของเฮานะครับ ได้ไลฟ์สดผลไม้ออนไลน์นะครับ ก็มีแม่ๆ ใจบุญเพิ่นได้ซอยอุดหนุนออเดอร์ผลไม้ของน้องช้างนะครับ คุณแม่ตะวันของเฮาบ่ได้ไปต้อนรับออเดอร์นะครับ ก็ได้จัดส่วนแบ่งไว้ให้ลาวได้อยู่ได้กินนะครับ นี่ครับ เต็มตะกร้ามากากเลยนะครับ ได้จัดส่วนแบ่งไว้ให้นะครับ มาเช้านี้เช้าวันที่ 8 นะครับ 8 สิงหาคมนะครับ ลูกควานของเฮาก็สิได้นำผลไม้ส่วนนี้นะครับ มอบให้กับคุณแม่ของเฮานะครับ คุณแม่ตะวันนะครับ ให้ได้อยู่ได้กินนะครับ นี่นะครับ คุณแม่ตะวันของเฮานะครับ ก็ได้อยู่ได้กินแล้วนะครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับ แม่ๆ ใจบุญ แม่สะพานบุญสุขุสุคนนะครับ ที่ท่านเมตตานะครับ ครอบครัวของน้องเมษาลำซิ่งนะครับ ช่องเมษาลำซิ่งนะครับ ท่านมีน้ำใจนะครับ ได้ซอยเติมคะแนนอุดหนุนออเดอร์ผลไม้ของน้องช้างให้ได้อยู่ได้กินนะครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณสุขุสุคนเลยนะครับ ที่ท่านเมตตานะครับ มื้อแลงก็พ้อกันคือเก่านะครับ 5 โมงแลงกับผลไม้ 60 ตะกร้าคือเก่านะครับ ฝากแม่ๆ ใจบุญแม่สะพานบุญสุขุสุคนนะครับ เข้ามาซอยอุดหนุนผลไม้ให้น้องช้างได้อยู่ได้กินนำแน่นะครับ ตะกร้าละ 50 คะแนนนะครับ เฮาละสิทำการไลฟ์สดตั้งแต่ 5 โมงแลงฮอด 4 ทุ่มนะครับ ฝากนำแน่นะครับ ฝากอุดหนุนนำแน่นะครับ ตะกร้าละ 50 คะแนนนะครับ เข้ามาซอยน้องช้างของเฮาได้อยู่ได้กินนะครับ มื้อนี้ก็ขอไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ จึงค่อยพ้อกันมื้อแลงนะครับ สำหรับเช้านี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ พี่ๆ น้องๆ พ่อๆ แม่ๆ นะครับ